สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่ามาหาหน่อไม้แม่นี่เพราะว่าฝนตกมา สองสาม เทื่อเลยต่อๆกันเนาะพี่น้องเนาะคือว่าหน่อไม้ก็สิออกหลายเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปหาเลาะหาลองนำกันว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเพราะว่ากินหน่อไม้มาสี่มื้อติดแล้วเดี๋ยวนี้นะเนาะ มีแต่แกงเนาะมื้อนี้คิดว่าสิมาหาไปหมกมื้อนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปหานำกันซะก่อนไป เข้าป่าพาดงนำกันมานี่ หาแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา แต่ว่าบ้านนี่ก็ หน่อไม้หลายเกาะหน่อไม้หลายเนาะ ฝนตกห่ำ มันก็ปงหนอปงแหนงเนาะ ได้ซำได้ก็เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนก็ออกมาหาหลายแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันศีลเนาะ ว่ายามฝนยามหยังเฮาก็ได้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยพอได้หา อยู่หากินบ่ได้ค่อยซื้อเนาะ <coughs> คันสิได้ซื้อก็คือปูปลา ที่บ้านเฮาบ่มี ถือว่าเกาะน้อยเกาะใหญ่ก็พอมีอยู่พี่น้องนี่ ได้ให้เมียสับเบิ่ง โอ้พอดีกินได้เด้อนะเนาะ พี่น้อง เนาะพอดีกินนั่นแหละซ้ำนี่ก็ได้เนาะ ให้เราสับเอา ของป่าของดง บ้านเฮาพอได้กินยามฝนยามแล้งเอ้ยยามฝน ยามแล้งน่ะบ่มีกินดอกเนาะ นอกจากซื้อเขาพู้นแหละเขา
อืม
เขาในเมืองพู้น เนาะ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ทางในผู้มีบ่ ไปเลาะเบิ่งทาง โอ้นี่เห็นได้นอนนอนนิดหน่อยแน่เอาเบิดเลยครับ
ไม่เป็นมาหอมเลย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวข้างพี่ก็มีพี่ นี่นอนนิดหน่อยนี่เอาเบิดเลยแกงเอ้ยบ่แม่นมุกพี่น้องเอ้ยฟังผู้ก็มีหลายหน่อเด้อครับโห หน่อหนึ่งฟังพุ่นเนาะ ถือว่าก็หาบ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ย เด้ๆๆมีอยู่เด้นี่ เด้นี่ เด้พี่น้อง นอนน้อยๆนี่ เป็นมุกแซ่บขนาดใด ยำปั๊ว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 เลยเนาะ นี่มันซับอันนี้อ้วน ถือว่า กอไผ่หลายเนาะ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยยาม ฤดูฝนเนาะ เหลืออีกทิศ ก็สิได้ลงไร่ลงนาแหละพี่น้องเอ้ยคิดว่านะ ใกล้สิฮอดแล้ว กอนี่ มีบ่กอนี่พี่น้องเอ้ย บางทีมันมีเกาะเกาะ ที่มีดินดินหลายๆเนาะ ดินพลอยๆมันจะมักเกิดดีเนาะ เด้พี่น้องอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย บักใหญ่หนึ่งตัวนี้เด้ ตัวนี้บักใหญ่หนึ่งนี่ นอนนี่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ตั้งจุกโกจิเกะอยู่ แต่ก็มัดระวังเอาและเข้าป่าพี่น้องเอ้ย ฤดูฝนนี่งูหลายคักขนาดเลย ไปกลางค่ำกลางคืนนี่ปาดงู โพดว่างู นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่ดอกบ้านเฮาเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งบรรยากาศในป่าในดง
เลย
เด้อพี่น้อง อยู่ข้างในนี่ก็มีเอาบ่นี่ ใหญ่อยู่เลย
เอาละเออ
น้ำก็ไหลขนาดเลย บ่บ่นั่น ข้างในก็เอายากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ต้องคน ซับเป็นเท่านั้นนะมันจังสิเอาง่าย ไปหาเพื่อนผม ไม่เกิดยังไง แม่เฒ่าไปหาหน่อไม้ หน่อไม้หวานเอ้ยหน่อไม้ขาว
แม่ทาเลาะหาเห็ดเลยค่ะ
หืม
แม่ทา
เอ้ย มาพอ อยู่ป่าสิ
อยากแข็งอยากแมงเลย
แม่นบ่ ต้นอันนั้นก็มีได้อเด่น อิหยังมันแหนงใหญ่ เห็นบ่ นี่พี่น้องเอ้ยเกิดแหนงเกิดหน่อหลายเลย เข้าป่า เข้ามาเลิกเติบเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อือแข็งพูดอะไร
แข็งก็บ่เอา
เอาเลย
บักใหญ่เลยพี่น้องอันนี้ นี่ปะ
เฮ้ย
ครับอยู่ พอได้กิน นี่วะ เห็นปะ โอเค มันได้พี่น้องเลย ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ถือว่าหาง่ายหลายในฤดูฝนเนาะ หน่อไม้ก็จะมีตัวหน่อน้อยหน่อใหญ่เบิ่งที่พี่น้องเต็มกระบุงเลย มันเต็มกระเป๋าผ้าเลย นี่ จะหน่อยเอามาใส่หาย่างเบิ่งดู นี่พี่น้องเอ้ย เต็มมะยะเลยเนาะนี่ ไป กลับบ้านพี่น้องบัดตอนนี้ นี่แหละ พอพออยู่พอกินแล้วแหละ
เออตาย
อิหยังเลยขวดนี่ มาบ่ อุ้ยหน่อไม้บ่อึดพี่น้องเอ้ย ยามหน่อไม้เลยก็บ่อึด ถ้าว่ายามมันนะ โอ้บ้านก็จะก่อไผ่หลายเกินเนาะ
มันยามหาก็บ่เห็น
คัน บ่แม่นยามหายามแล้งก็บ่มีคือว่าแหละ มันก็บ่ปงยอดเลยเนาะ คันบ่หดกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปพอเลยครับหลายเลย
หน่อใหญ่ขาวๆนี่
อืม ไปพี่น้อง เดี๋ยว บ่กล้องกลับบ้านกันเนาะ ว่าสวยเลย